ถึงเวลาสร้างประวัติศาสตร์แมนซิตี้กับสามก้าวสุดท้ายสู่ทริปเปิลแชมป์อีกสามแต้มก็จะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ เอ คัพเองก็เหลือแค่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็แค่นัดชิงอีกเหมือนกันใช่แล้วล่ะครับนี่คือสถานการณ์ในปัจจุบันของทีมที่ร้อนแรงที่สุดของวงการฟุตบอลในเวลานี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อีกแค่นิดเดียวพวกเขาก็มีโอกาสสูงเลยที่จะสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกของสโมสรในช่วงนี้ทางพวกเราก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับแมนซิตี้เยอะนิดหนึ่งแฟนบอลทุกๆท่านก็อย่าเพิ่งรำคาญช่องแวดวงฟุตบอลเลยนะครับเรือใบเขามาแรงจริงๆมาต่อกันดีกว่าครับโดยแต่เดิมนั้นแมนซิตี้ก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันดีเรือใบสีฟ้านั้นพวกเขาเป็นทีมที่มีการเล่นที่รัดกุมและเข้าใจแผนที่กุนซือของทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นเป็นคนคิดและสร้างระบบการเล่นหรือแท็กติกต่างๆที่มักจะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลนักเตะที่มีอยู่ในทีมนั้นแต่ละคนก็สามารถเข้าใจปรัชญาฟุตบอลของกุนซือสมองเพชรได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะทั้งตัวจริงและตัวสำรองที่สามารถทดแทนกันได้แบบลงรอยไม่เหมือนกับหลายๆทีมที่นักเตะตัวจริงกับตัวสำรองนั้นค่อนข้างจะมีช่องโหว่ที่ต่างกันพอสมควรเลยแต่กับแมนซิตี้พวกเขาสามารถแบ่งนักเตะได้เป็นทั้งทีม เอ ทีม บี ก็คงจะไม่ผิดและในฤดูกาลนี้เองเป๊ปก็เหมือนจะเน้นพิเศษกับลูกทีมของเขาทั้งแท็กติกที่มีการพลิกแพลงหรือตำแหน่งการเล่นที่นักเตะคนหนึ่งสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะทั้งแบร์นาโดซินวาที่สลับไปมากับตำแหน่งปีกซ้ายและมิดฟิลด์ตัวกลางได้แบบลงตัวจอห์นสโตนที่ถูกขยับเล่นขึ้นมาในตำแหน่งกลางรับและเขาก็ทำหน้าที่นี้ได้ดีมากๆจนผู้คนต่างกันพาสโตนเอาไปเปรียบเทียบกับเซอร์จิโอบุสเกตกันเลยทีเดียวหรือว่าจะเป็นเควินเดอบรอยที่บทบาทของเขาก็ยังเป็นตัวปั้นเกมเหมือนเดิมแต่ตำแหน่งการยืนนั้นแทบจะเหมือนกองหน้าเลยแท็กติกและปรัชญาของเป๊ปที่ค่อยๆบ่มเพาะสู่ลูกทีมก็ค่อยๆผลิดอกออกผลรวมกับนักเตะหน้าใหม่ที่ตบเท้าเข้ามาสู่ทีมทำให้แมนซิตี้ในปัจจุบันค่อยๆกลายร่างเป็นเหมือนกับบาร์เซโลนาในยุคครองยุโรปที่มีเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือแต่ถ้าให้พูดตรงๆก็ยกเครดิตให้เพียงแต่ผู้เล่นและโค้ชอย่างเดียวก็ไม่ได้แฟนบอลเองก็มีส่วนสำคัญที่เป็นเชื้อเพลิงและแรงผลักดันอันดีให้กับผู้เล่นถึงแต่เดิมสาวกซิติเซนก็มักจะตะโกนเชียร์หรือร้องเพลงเชียร์ให้กับทีมรักแบบเต็มที่อยู่แล้วแต่ในซีซั่นนี้ถ้าใครที่ได้ดูแมนซิตี้ลงเล่นในบ้านแบบถ่ายทอดสดจะรับรู้ได้เลยว่าต่อให้เราดูจากในจอหรือมีเสียงของผู้บรรยายพวกเราก็จะได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนๆในเอติฮัดสเตเดียมได้แบบชัดเจนกึกก้องด้วย passion ของแฟนบอลที่บ้าคลั่งขึ้นกว่าเดิมหรือฐานแฟนบอลของทีมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆผสมร่วมกับบทเพลง Wonderwall ของวง Oasis ที่ดังไปทั่วสนามเนื่องมาจากสองฟรอนต์แมนพี่น้องกาลาเกอร์อย่างโนและเลียมที่เป็นแฟนคลับเดนใต้ของแมนซิตี้ ว่าแต่เมื่อไหร่สองคนนี้จะคืนดีกันสักทีเนี่ย ดูจากทรงน่าจะยากกว่าเรือใบได้ทริปเปิลแชมป์ซะอีก เมื่อปัจจัยหลาย ๆ อย่างในทีมผสมร่วมกับแฟนบอลที่ถวายหัวให้กับทีมรักทำให้แมนซิตี้กลายเป็นทีมที่ยากเกินจะฉุดแล้วก้าวแรกในพรีเมียร์ลีกจากเดิมที่เรือใบเคยตามปืนใหญ่อาร์เซนอลแบบหลายแต้มขุนพลของเป๊ปก็ค่อยๆเก็บแต้มมาแบบเงียบๆจนเมื่อปืนใหญ่เริ่มพลาดพวกเขาก็ยังทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่องและไม่หลุดฟอร์มจนในที่สุดก็สามารถแซงอาร์เซนอลได้และถ้าพวกเขาสามารถเอาชนะเชลซีในบ้านณคืนวันอาทิตย์นี้ได้แล้วก็พวกเขาก็จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแบบสามสมัยติดในทันทีซึ่งถ้าพวกเขาสะดุดในนัดนี้ก็ยังเหลืออีกสองนัดที่จะเจอกับไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดสำหรับการเก็บแต้มเพื่อคว้าแชมป์แต่ถ้าดูจากฟอร์มของเชลซีในชั่วโมงนี้ก็บอกได้เลยว่าสดใสครับส่วนก้าวที่สองบอลถ้วยในประเทศอย่าง เอฟ เอ ครับพวกเขาก็รอชิงกับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะทำให้สังเวียนรอบชิงณเวมบลีย์กลายเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อันดุเดือดซึ่งไม่ใช่งานง่ายๆของเรือใบแน่นอนและก้าวสุดท้ายก้าวที่สามในรายการที่ใหญ่ที่สุดอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกขุนพลแมนซีก็ผ่านของแข็งมาทางนั้นไม่ว่าจะเป็นไลป์ซิกในรอบ สิบหก ทีม บาเยิร์นมิวนิกรอบ แปด ทีม และเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศ โดยเฉพาะกับมาดริดที่เป็นเจ้าแห่งรายการที่เคยทำแสบกับแมนซิตี้ในรอบรองชนะเลิศปีที่แล้ว ซึ่งในปีนี้แมนซีก็สามารถล้างแค้นราชันชุดขาวได้สำเร็จทำให้เรือใบลำนี้ต้องไปชิงชนะเลิศกับทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานแต่ถึงชื่อชั้นหรือภาพรวมของแมนซิตี้จะดูเหนือกว่าอินเตอร์มิลานก็ตาม แต่นี่คือรอบชิง และทีมจากอิตาลีก็มักจะทำผลงานได้ดีในนัดชิงของรายการนี้อีกด้วย และพวกเขาต้องห้ามประมาทเด็ดขาด เพราะในการเข้าชิงรายการนี้ครั้งแรกของเรือใบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาก็พ่ายแพ้ต่อเชลซีไป ซึ่งขุนพลของเป๊ป กัวร์ดิโอลาก็คงได้รับบทเรียนในตอนนั้นมา และก็คงไม่มีการประมาทอีกแล้วแน่นอนแต่ใดๆก็ตาม เราก็ต้องชื่นชมขุนพลของแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ จากการที่รักษาความสม่ำเสมอในการเล่นกับทุกๆรายการ ทำให้ยังอยู่ในเส้นทางที่มีโอกาสสูงในการคว้าทริปเปิลแชมป์บอลลีก จากนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องที่ยากของเรือใบแล้ว ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันว่า ทั้งสองรายการบอลถ้วยที่ดูยาก พวกเขาจะสามารถชนะในรอบชิง และก้าวไปสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกของสโมสรได้หรือไม่ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเรา แวดวงฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ